สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันนี้ว่าจะพามาชิม ที่ร้านเจ๊เนียนนะจ๊ะ ว่าจะพามาชิมข้าวนะจ๊ะ อยู่ตรงข้ามกับศาลจังหวัดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย ร้านที่ร้านมีไอศครีมขายด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า หวัดดีแม่ค้า
หาใครจ๊ะ
มาหาใครไม่รู้ <laughs> อืม
ไอ้
อาหารตามสั่ง
ที่งาน ผมเคยว่า
พี่เนียน
ที่รถ ศาล เขาก็ส่งเรื่องมาให้อัยการฟ้องไอ้หานั่นสั่งไม่ฟ้องแล้วเสือกมันเป็นนายกปั๊บโดน
บรรยากาศน่านั่งนะจ๊ะ เมาส์ก่อนเมาส์ก่อน <laughs>
นี่มาหาทำ TikTok เลยเนี่ย
หลายช่องหลายช่อง
เป็นยังเป็นยังไงคนเยอะ
YouTube YouTube Facebook TikTok
นะ มีเงินเดือนกินยัง
ยังเหรียญยังไม่ครบร้อยเหรียญเลยยังไม่ได้กินเลย
อ๋อต้องครบร้อยเหรียญนะเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
<laughs> ใช่ ไม่เดี๋ยวเจี๊ยบจะ ชิม ข้าว
เอาข้าวอะไรดี
เอากะเพราทะเล
กะเพราทะเล
รสจัดเลยนะ
ได้เอาเชิญนั่ง
รสจัดพิเศษจ้ะ
นั่งนั่งนั่งก่อน
รสจัดพิเศษพิเศษเลย
ตอนนี้เราทำรายการมือถือ
พิเศษเลยนะจ๊ะ
เอาเชิญนั่งก่อนไม่มี
เจี๊ยบเจี๊ยบชอบรสจัดเลย
ไม่มีร้านไอติมให้โฆษณาเหมือนแต่ก่อนเนาะ
<laughs> อ๋อพี่เนียนไม่ได้ทำไอติมแล้วเหรอ
เดี๋ยว ไม่ได้ทำแล้วเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ตั้งแต่โควิดอะเจี๊ยบ
อ๋อเหรอ เหรอ
ที่ว่าปิดไปเป็นปีอะเขาไม่ให้นั่งใช่ไหม
อ๋อ อ๋อจ้ะ อ๋อเหรอ
ใช่
เจี๊ยบก็ไม่ได้มาอุดหนุนนาน
เออเอานั่งรอแป๊บ
<laughs> ก็เลยไม่รู้
นั่งรอแป๊บนึง
ไม่ได้มาอุดหนุนนานอุ้ยตู้ปลาน่ารักมากเลย
ใช่ มาเต็มสวยเจเนียน
อ๋อ เจี๊ยบก็เหมือนจะโชคดีนะ ตั้งใจจะมาชิมข้าว
ใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจจะชิมไอติมเลย
นะ
<laughs> โชคดีโชคดี ที่ร้าน
คิดถึงหลานกินไอติมจนโตแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> ช่วงโควิดก็เอาไปส่งที่บ้าน <laughs>
ใช่
เมื่อก่อน
ลูกค้าไอศครีม
<laughs> เมื่อก่อนที่ร้านเจ๊เนียนจะขายไอศครีมด้วยนะจ๊ะ ไอติมด้วย ไอติมตัก แต่เลิกขายแล้ว ขายข้าวอย่างเดียว เราก็เหมือนจะรู้เลย อ๋อ น้ำยังขายอยู่
น้ำก็มีกาแฟ
อ๋อจ้าจ้า
กาแฟสดก็มีค่ะ
อ๋อ น้ำยังขายอยู่
แต่พวกไอศครีมพวกขนมปังอะไม่ได้ทำแล้ว
อืม อ๋อ จ้าจ้า ขายน้ำด้วย แล้วก็น้ำแล้วก็ข้าวตามสั่งนะจ๊ะ เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนเจ๊เนียนได้นะจ๊ะ อยู่ตรงข้ามกับหน้าศาลจังหวัดสีคิ้วเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า อยู่ตรงข้ามเลยบรรยากาศร้านก็น่านั่งนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ แก้วน่ารักมากเลย
ดูทีวีกดสามสองดูมือถือกดสาม plus
แก้วน่ารักมากเลย
กล่องนี้ แชร์กล่องนี้ และรีวิวกล่องนี้ทุกเวลา
วันนี้พาชิม พี่เนียนเจ๊เอาไข่ดาวด้วยนะ
ถึงทุกคน ที่มีภาวะ
ลืมสั่งไข่ดาว ไข่ดาวด้วย กะเพราทะเลนะจ๊ะ ไข่ดาวด้วย พาวันนี้พาชิมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า หิวด้วยเรื่องของเรื่องเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า หิวด้วยจ้า บรรยากาศดีนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชม
เรื่องเล่าเช้านี้นะจ๊ะ
อ่าไหนรัฐมนตรีเศรษฐา อดีตนายกเศรษฐาทวีสิน
บรรยากาศร้านประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
ได้เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วจากเดิมนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยเป็นเศรษฐาทวีสินเฉย
บรรยากาศร้านประมาณนี้เลย บรรยากาศดูเมนู เมนูอาหารนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
ๆล่าสุดท่านผู้ชม
เปิดแต่เช้านะจ๊ะ
เมื่อวานนี้จริงๆมีการ
เปิดแต่เช้า
ถามไถ่ถึงมีอะไรที่จะฝากถึงนายกคนต่อไป โดยนายกเศรษฐาบอก
เมนูอาหารหลากหลายเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
ทุกท่านที่มีชื่อเป็นแคนดิเดตที่มีความพร้อม
มาอุดหนุนกันได้เลย หาง่ายมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า หาง่ายมากๆเลย อยู่ตรงข้ามกับศาลจังหวัดสีคิ้วเลยจ้า นี่เลย
ส่วนตัว
นี่เลยจ้า
ท่านผู้ชม